สวัสดีค่ะแม่แอน
อ้าวแล้วก็ปีสี่กาชาติอ่ะวันนี้อยู่ไหนฮะมามะ
วันนี้เราอยู่กันที่ห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะต้องบอกกันเลยว่าวันนี้นะคะ
อ๋อ
วันที่ 9 มีนาคมเขามีเริ่มงานเขาเรียกว่างานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะใช่แล้ว
อ๋อเหรอคะอ๋อจัดถึงวันที่เท่าไหร่คะ
จะถึง 19 มีนาคม
อ๋อที่ไหนฮะที่ลานน้ำพุเหรอชั้นหนึ่งอ๋อ
ที่ลานน้ำพุชั้น 1 ห้างซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะ
โอ้นี่เปิดมาทางเข้าก็เป็นไงฮะ
ใช่ คือต้องบอกว่าของกินอลังการละลานตามากๆเลย
ฮะ ของกินอลังการมากอ่ะเข้าไปดูเลยไหมคะ
มาถึงก็แบบว่าท้องร้องเลยค่ะ
เออกลิ่นนี่โชยมาแต่ไกลเลยค่ะหิวไหมคะ ไปไปไปในงานจะมีอะไรบ้างเดี๋ยว
จะกินมะม่วงกลัว
เดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ
ตามไปเลยโอเคค่ะ โอ้นี่อะไรร้านนี้อะไรอ่ะพอปลาเหรอโอ้
นี่กระเพาะปลา
ปลาเริ่มหิวเล็กๆนะมาถึงอ่ะ
มาโครกครากหนักหน่วงมากเลยค่ะ
เออ อุ้ยนี่อันนี้มีหลายอย่างนี่อะไรคะเนี่ย
มีกุ้ยช่ายตลาดภูค่ะ
โอ้นี่กระสอบค่ะเก็ตใจไปลองแบกกระสอบดูค่ะ ฮะ
หนักตายเลย
คือที่นี่ต้องบอกก่อนเลยว่า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยคือเป็นส่วนท้ายลำเรือสำเภาจีนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ก่อนน่ะเขาค้าขายกันผ่านเรือสำเภาค่ะ
ผ่านใช่ เพราะยุคก่อนนะก็คือคนจีนเข้ามาเยอะแล้ว
อ๋อโอ้เด็กๆค่ะเด็กๆเออ
ไม่เอาไม่เลอะไม่เลอะ
เนี่ยโอ้
เดี๋ยวตกแตกหมด
บูธนี้ไทยประกันชีวิตอีกแล้วโอ้ไทยประกันชีวิตชอบทำอะไรสวยๆไงฮะอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน
ไม่อยาก
อ๋อเข้าไปดูงานเลยนะโอเค
งานกันเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้มีป้ายอะไรคะเนี่ยอ่านนิดนึงดีไหมฮะ
นี่เขาเป็นแบบบอกประวัติของชาวจีนแต้จิ๋วค่ะ
ถ้าจริง
อ๋อเพราะว่าพระเจ้าตากรู้สึกว่าจะเป็นชาวจีนด้วยป่ะใช่ป่ะอ๋อ
ยุคนั้นใช่ ชาวจีนด้วยค่ะแล้วคือยุคนั้นคือเหมือนประเทศไทยเนี่ย
โอเค
ชาวจีนแต้จิ๋วก็เข้ามาเยอะเหมือนกันใช่แล้ว
อพยพเยอะนี่จีนอะไรคะนี่จีน
แต้จิ๋วค่ะส่วน
นี่จีนเหรอ
ปาอินนะฮกเกี้ยนค่ะ
เออ อ๋อนี่เจ้าจิ๋วอะคะ
แต้จิ๋วหรือเตี่ยจิว
โอ้นึกว่าแผ่นดินใหญ่ นี่แบบว่าพลัดถิ่นมาเปล่า ฮะ
พูดภาษาจีนได้นะ
อะไรไงพูดหน่อยค่ะ
จังเอ็กเจียปึ่งบังไส้เจียม้วยจังเอ็กอาบน้ำเจียปึ่งกินข้าวสวย
แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรคะ อ๋อ
บังไส้คือ
เอออะไรล่ะคะ
ไง
เจียม้วยคือข้าวต้มค่ะ
เออ เออ
กินข้าวต้ม
อ๋อนี่รู้จริงนะคะ
ได้แค่นี้ค่ะสี่คำ
อ๋อเหรอโอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า
<laughs> เก่งมาก อ้าว เข้ามาก็เป็นไงฮะเข้ามา
ขอได้เอียงไงหมอ
โอ้โห
คือต้องบอกว่าเขาจำลองแบบว่าพื้นบ้านสมัยก่อนเลยนะคะ
ไปทางนี้ก่อนไป บรรยากาศอ๋อ
มาอยู่ในงานนี้
อุ้ยตอนนี้สวยมากเลยค่ะไปดูนู้นก่อนมา
และที่สำคัญคนขายคือใส่ชุดไทยด้วย
อ๋อใส่ชุดไทยด้วยเหรอคะ
ใส่ชุดไทยแบบสมัยยุคนั้นเลย
อ๋อ
ปลาหมึกน่ากินมากเลย
ปลาหมึกค่ะโอ้มีปลาหมึกค่ะ
ไม่เอาอันนี้
กินไหม
อันนี้น่ากลัว
ไม่เอาอันนี้
ไม่เอาอันนี้แต่เอาอันนู้น
น่ากลัว ทำไม ทำไมทำไม
แต่ไม่กินนะ
นี่ด้านซ้ายมีอะไรคะไปดูก่อนไปเดิน
เขามีคลังอาวุธด้วยค่ะ
ก่อน ก่อนเราจะเดินกินเนี่ยเราเดินเที่ยวก่อนดีกว่าอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ก่อนจะกินค่ะ คลังอาวุธค่ะ
เป็นคลังอาวุธเหรอคะโอ้
หนูกลัวมามา
อุ้ยอันนี้อาวุธโบราณเหรอคะอุ้ยโอ้โห กายไปถือดูสิ ไหนไหนควงได้ด้วยเหรอโอ้โหหมาม้าอย่าไปทำของเขาพังนะ <laughs> โอ้นี่มีดาบด้วยนะนี่
พอดีกว่า
ป้าขอถือหน่อย นี่ค่ะมีดาบด้วย
นี่
นี่อากายลองถือดู
เดี๋ยว
กายลองถือดูโอ้ถือเบาๆนะ
ทำไมจากตรงนั้นน่ะมาไม่ครบเหรอ
โอ้
มันเป็นไม้ค่ะ
ถือเบาๆค่ะ กายเกตมาลองถือไหมฮะ
ไม่ใช่
นี่มีหอกนะฮะ มีฝั่งนี้มีดาบนะอ๋อมีปืน
ป๊า
จริง
โอ้
ของกิน
โอ้ยมามาอย่ายิงป้าป้านะ บริเวณนี้ก็จะมีพระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยนะ
ตักสินมหาราชด้วยนะคะ
คือใครสนใจก็มาลองอ่านดูแล้วกันเนาะในที่นี้เราคงอาจจะไม่อาจ
ใช่
ตรงนั้นมัน
สามารถอ่านให้ฟังเนาะเพราะว่าท่านเยอะจริงๆเนาะ
อธิบายได้เพราะว่าประวัติคือเยื่นใช่ค่ะแล้วก็จะ
ท่านมี
ตรงนั้นมันมีม้า
มีแบบ
คุณนะเขาเรียกคุณความดีต่อประเทศไทยอยู่เยอะมาก
ใช่ค่ะแล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเยอะ
โอเค นี่อะไรคะเนี่ยเกส
นี่มันวงเวียนใหญ่นี่นะ
เฮ้ยใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็วงเวียนใหญ่
โอ้โหนี่ไงค่ะใช่จริงๆด้วยเนาะเหมือนที่
เหมือนที่วงเวียนใหญ่เลยค่ะ
อนุสาวรีย์ที่ วงเวียนใหญ่เนาะใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
นี่ไงขึ้น
มันเชื่องมากเลยค่ะแบบ
เป็นไงมาม่าลองจับดูไหมลองลูบขนดูก่อนเร็ว
นี่ไงรูปแล้วขี่ได้นะจ๊ะ
โอ้ลูบแก้มเลย
มันสะอาดมากเลยป๊า
น่าจะจับ
ลองจับดูเร็วมาโพนี่
ไม่หนูเหม็นอ่ะ
เกสเร็วฮะ
หนูเหม็น
เอาเวรกรรมเป็นยังไงสักงั้นอ่ะยายลองจับม้าดูไหมไม่ขี่เหรอ
ไปขี่ม้าไหม
โอ้ดูสิ
มันเชื่องมากเลยนะป๊าป๊า
ใช่ มันบอกว่ามันหิวข้าวป่ะมะ
มาให้กิน
<laughs> บอกมันไม่กินมันไม่กินหมู
บ้า
<laughs>
ปลาดุกฟูผัดพริกขิงครับ
อ๋อปลาดุกฟู
สลิดขี้เมาครับ
ปลาดุกฟูพริกขิงสลิดขี้เมา
เป็นไง
ครับ อันนี้ตาแดงปลาทูครับ
ตะแดงปลาทู
อันนี้แมงดาครับ
อ๋อ น้ำพริกป้าติ๋วเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ แล้วป้าติ๋วมาด้วยป่ะครับ
ป้าติ๋วไม่ได้มาครับ
ป้าติ๋วไม่ได้มาค่ะมีแต่ป้าแอนมาอ่ะเป็นไง
เผ็ดไหม
ป้าแอนเป็นไง
ไม่เผ็ด เผ็ดนิดๆอร่อยค่ะเพราะว่าจริงๆยี่ห้อนี้เรากินประจำอยู่แล้ว
อ๋อ โอเคสอยเลยค่ะอ่ะ โอ้ของหวานน่ากินมากเลย ขนมครกด้วยนะนี่ขนมครกขนมครกไปต่อค่ะมาม่าไงอันนู้นไม่มีอะไรเหรอ
มีผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้าจะกินอะไรอ่ะ
อ๋อผัดไทย
เกดบอกว่าเกดหิวน้ำไปซื้อน้ำกันก่อนดีกว่า
เดินดูไง ไปใครเคยมาซีคอนสแควร์บ้างเม้นบอกหน่อยดิ
ที่เราเห็นอยู่ ใช่
อยากรู้
หรือใครบ้านอยู่แถวนี้ต้องเคยมานะแถวโซนบางนาอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ ต้องเคยมาเนาะ ใช่
เข้าใจไหม
นี่มีอะไรครับเนี่ย มะม่วงเปรี้ยวมาก มาม่าพาไปขายไหนคะ
ป๊าป๊ากะละแมตรงนู้นอ่ะ
อ๋อกะละแมเหรอคะอ๋อ
ได้ค่ะ
โอ้นี่เจอแฟนค่ะเจอแฟน
เจอแฟนคลับ
เจอแฟนค่ะ
แฟนคลับบีบสกุชชี่อยู่ด้วยนะคะ
มีสกุชชี่เหรอคะ
ขอบพระคุณค่ะ ของคุณพี่ทานเลยนะคะ
ได้มาเลย อุ้ยคลิปนี้มีหนูอยู่ในคลิปด้วยนะฮะ มาถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปอ่ะ
ทานเลย
น้องเกรซน้องกายเจอแฟนคลับค่ะ
กายมองกล้อง
โอเค <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมดูคลิปนี้นะคะ
เรายืมกินนะคะ
นะชิมอ่ะชิมเลยค่ะ
จะบอกว่าขนมจีบร้านนี้อร่อยมาก เพราะว่าเวลาไปรับน้องเกดที่โรงเรียนแถวสีลมเราก็จะซื้อประจำเลยค่ะ
กินประจำอ่ะ ร้านนี้จริงๆมีหมั่นโถด้วยนะฮะใช่
ใช่
มีค่ะ มีทุกอย่างเลยจ้า
อ๋อนี่นะแม่ค้าเอาขายของหน่อยค่ะยังไงคะ
นี่ค่ะคุณโปรโมท
อร่อยนะคะ ร้านนี้เชิญชิมได้เลยค่ะพี่
อ๋อโอเคค่ะ
อร่อยและไม่แพงด้วยใช่ค่ะ
อ๋อแค่ไม่แพงด้วยค่ะลองชิมค่ะ เออโอเคค่ะกินได้เลย
เดี๋ยวก่อนไม่โดนน้ำจิ้มอ่ะ
อ้วกไก่ป่าเหรอ
จะลุ้นศึกษานี่
ใช่เหรอ
ไม่รู้ไก่อะไร
<laughs>
ไก่อูกับไก่ป่า
หรอสีขาวนี่อะไรคะ
ไอ้ไก่แม่เนี่ย
ว้า
ฮะ ยังไงหมามะ
ไก่เขาท่องบทเรียนในดรุณศึกษา
อ๋อไม่จริงๆคือไก่อ้วไก่ป่านี่คือ
อันนี้ไก่กระตากกระตากเฉยๆใช่ไก่อ่านดรุณ
เป็นนายจากดรุณใช่ไหม อ๋อ เด็กๆเคยดูไก่ไหมคะ แล้วทำไมมันไม่ขันอ่ะ
ทำไม ทำไมตรงนี้มันตรงจังมันมีไข่
โอเคอ่ะไปต่อค่ะไปต่อ
น่ารักไก่อันนี้น่ารักจังเลย
มีไก่ให้ดูด้วยดีจังเลย มาม่านี่ไงฟางมาม่าเข้าไปกินเลย
มาไม่ใช่วัวนะ
<laughs> เอาไม่ใช่เหรออ๋อโอเค
ก็มามาเป็นหมูไง
เอามาม่าเป็นหมู มาม่า ฟ้องมาม่า
มาต้องกินรำข้าวเท่านั้น
โอ้โหอย่างนั้นเหรอคะ ว่ามาม่ากินไม่ได้นะคะ ใจเป็นไงฮะ ฮะกินเลยเหรออร่อยไหม ไปกลับไปหาม้าก่อนมาม่าทำอะไรครับมาม่า
ไม่เอาถั่วงอกหยอดลงไปในขวด
อะไรครับกาย
ไม่เจอน้ำมูกเลยหยดไป
ได้ไม่เผ็ดค่ะพี่
ขวด
ขวดอะไร
ขวดน้ำส้ม
น้ำมูกโดดลงไปในขวดน้ำส้ม นี่เอาตังค์ไปจะซื้ออะไรครับกาย
ลูกชุบ
ลูกชุบเหรอคะอ๋อ
ฟางเป็นลูกชิ้น
เอออ่ะเอาเป็นอะไรคะเอากล่องหนึ่งเหรอเอากล่องหนึ่งนะเอากล่องอ่ะหยิบเลยครับอันไหนดี ขายไงครับเนี่ย
กล่องละ40 บาทครับ
เอาเลยเอาเลยอ่ะจ่ายตังค่ะ เพียบค่ะ ใส่ถุงค่ะกาย
เยี่ยมครบ จีบคุณใช้อะค่ะ
เรียบร้อยค่ะ เอาตังค์ทอนด้วยสิคะ เอาตังค์ทอนก่อนเนี่ย
ตังค่ะ
เอาตังค์ทอนก่อนค่ะจ่ายแบงค์ร้อย
ฟางเป็นทอนตังใจ
ได้ได้ของแล้วเดินหนีเลยค่ะ อะไรครับกายกายเป็นอะไรครับ ฮะ กายเป็นอะไรครับ กายเป็นอะไรนะ เป็นเหมียวหรือเป็นหนาวนะฟังไม่รู้เรื่อง น้องเป็นอะไรลูก
เหมียว
เป็นเหมียว
ได้มาแล้ว
ลูกชิ้นมาแล้วค่ะ มัมค่ะเฮ้ยไม่มีฟันหน้ากัดได้ไง ฮะอ๋อได้แล้วเหรออ๋ออร่อยไหม
ป้า
อร่อยไหม ฮะ
ของเราจิ้ม
อ๋อเราจิ้มอ๋อโอเคอร่อยไหมคะแซ่บไหมคะ ฮะ
อร่อยน้ำจิ้มมันหวานหวานเผ็ด
นี่มันแบบปิ้งมาใหม่ๆมันก็อร่อยนะคะไปต่อค่ะไป
ๆนี่ป๊าป๊าเดี๋ยวนี้เขามีขนมเบื้องแบบชาโคด้วยนะคะเพิ่มมูลค่าทางการตลาด
อ๋อ charcoal ค่ะโอ้ทุกอย่างเลยเป็น charcoal หมดนะฮะ
เดี๋ยวนี้คนแบบว่าใส่ใจสุขภาพเนาะ
โอเค
ต้องทำอะไรที่แปลกแหวกแนว
ไปต่อครับ อ๋อตอนนั้นที่ป๊าป๊าจีบมาม่าก็จีบอย่างนี้แหละค่ะ
บ้า
ฮะใช่ไหมไม่ใช่เหรอคะอ๋อ
ไม่ใช่แล้ว
เขาทำอ๋อนี่ค่ะ
นี่เขากำลังนึ่งกันอยู่
อ๋อนี่ค่ะ
เขาต้องฉีดน้ำไล่แป้งออกนะคะ
อ๋อไล่แป้งออกเหรอคะ
ไปไกลๆคิ้วๆอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยอย่างนี้คนชื่อแป้งห้ามมาแถวนี้เลยค่ะอ๋อเธอโดนไล่แน่นอนเลยค่ะเออ
เดี๋ยวโดนฉีดน้ำใส่
มาตั้งใจทำนะคะ โอ้มาม่านี่จีบเก่งนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่สุกแล้วนะคะ
ถูกแล้วค่ะอ๋อโอเคควันขโมงเลยค่ะชงเฉงเลยอ่ะ
เฮ้ยป๊าป๊ามันพอดูได้แล้วเนี่ย
จีบลึกๆหน่อยค่ะ
ยังไงคะ
เขาบอกว่าให้จีบ
ที่ไหนก็ดูได้ทั้งนั้นแหละค่ะเออพอดูได้อ่ะ
นี่เขาบอกว่าให้จีบลึกๆหน่อยค่ะ
อ๋อจีบลึกๆหน่อย เอาใจขนมเยอะๆนะคะช่วงนี้จีบขนมอยู่ ยังไงเกสมั่นใจไหม
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะแฟนคลับแฟนคลับ
ไม่มั่นใจ อ๋อแฟนคลับมาแล้วอีกแล้วค่ะแฟนคลับอ่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะยิ้มหน่อยค่ะ
แฟนคลับแฟนคลับ
ยิ้มหนึ่ง
แฟนคลับบอกใช่ไหมลูกบอก
โอเค
ขอชื่อรายการหน่อยนะ
<laughs> อ๋อ
แฟนคลับเขาชอบลูกมาก
ขอบคุณที่ติดตามนะน้องอะไรคะ
น้องออกัสบอกสิ
น้องอะไรคะ อุ้ย
อ่า
เขินค่ะแล้วดูคลิปหนู ดูหนูในคลิปด้วยนะคะ นี่มาม่าทำเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่เป็นไง
โอ้
โอ้โห
โอ้โหอ่ะลองดูลองแล้วทำไงต่อวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อน
โอเค ยากไหมคะสรุปแล้ว
มันต้องปานีนิดนึงค่ะ
อ๋อ
ต้องรู้องศารู้มุมนะคะ
อ่ะมาม่าลงหม้อไปได้แล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวสิอีกอันหนึ่ง
ฮะ ไม่ใช่มาม่าลงหม้อได้แล้ว
ไม่ลงไม่ได้ตัวใหญ่เกิน
ไม่
อันนี้ของมาม้า
อันไหนคะลงหม้อไปแล้วเหรอคะอันไหนไหนชี้ใหม่ทีอ๋อพี่ครับเขาทำพอได้ไหมฮะ
สวยค่ะ สวยค่ะ
อ๋อสวยหมายถึงว่าคนทำสวย เอาไม่ใช่อ๋อ
คนทำด้วยคนสอนด้วยขนมด้วยทุกสิ่งอย่าง
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหม
ทุกคน
ค่ะ
สวยสูสีใช่ไหมคะ
สวยหมด <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเอามากินนะเดี๋ยวรอนึ่งก่อน
เดี๋ยวหนูเดิน
ได้
โอเค
กลับมา
กลับมา
กาย ลูกชุบอร่อยไหมครับกาย
ยังไม่ได้กิน
<laughs> ยังไม่ได้กิน เป็นไงครับเป็นไงแกะสิ ฮะเอ้าเดี๋ยวหล่นอดกินนะครับให้เจ๊เจ๊แกะให้อ่ะ แกะมาแล้วค่ะ
พี่คะ ค่ะ
อันนี้
เป็นไง
สวย
อร่อยไหมเอ้าลองกินดู ฮะ กินมั่งกินมั่ง
อันนี้
นี่ป๊าป๊า
ไม่สวยดี
เป็นไง
ชิ้นหน่อยชิ้นหน่อยรถติดรถติด
เป็นไงเอาได้ยัง
ได้มาแล้ว
เต็มเลยเหรอ
น้องเกรซสั่งสีสังขยาหมดเลยค่ะ
อ๋อสังขยาเลยโปะหน้าหมดเลย
แต่ว่าข้างในก็คือจะเป็นข้าวสีสีเห็นไหม นี่สีเหลือง เรากินสีม่วงดีกว่า
กินสีม่วงค่ะชุดสีม่วงก็กินสีม่วงค่ะ มันถูกต้องอยู่แล้วค่ะ
ใช่
ห้ามกินสีอื่นนะบอกให้
นี่
<laughs> อ่ะ
ป้อน
หลงกลละอ่ะ
คนดูก่อน ป้อนคนดูก่อน
นี่ อ้ำเอาเลยเอา พุ่ม
อร่อยดีนะสังขยาแบบไม่หวานมาก
กินแล้ว
พี่ถามเร็วไปใช่ไหม
เป็นไงหันมาบอกด้วยเป็นไงคะ อืมอืมอืมอร่อยดีนะ อ่าจริงๆก็ทั่วงานแล้วเนาะอืม
ใช่
กินน้ำมะพร้าว
พอแล้ว
มันจะมีจริงๆตรงนู้นน่ะที่เรายังไม่ได้ไปตรงเลี้ยวขวาตรงนู้นเนาะ
ค่ะ
อืม
หนูอยากไปกินลอดช่องลอดช่องที่
แวะไปดูขนมก่อนเสร็จยัง
อยากกินลอดช่องที่มันอยู่หน้าทางเข้าอ่ะ
เป็นไงอันนี้ของมาม่าเองเลยเหรอ
ยังไม่สุกค่ะแต่ว่า
อืม
เราจะซื้ออยู่
มันต้องตักไอ้ที่นึ่งไว้ก่อน
อ๋อโอเคโอเค
ป๊าป๊าไปดูตรงนู้นเขาห่ออยู่
อ๋อลืมอยู่อ่ะ ขอชมหน่อยนะครับวิธีการ ขอชมหน่อยนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
อ๋อนี่เป็น
อันนี้ที่ห่อนิราเตียงค่ะ
น้ำสตรอเบอรี่ค่ะ
น้ำ
สตรอเบอรี่ค่ะ ส่วนด้านขวานี่จะเป็น พวก นี่เป็นขนมไทยนะคะตะโก้ค่ะ โอ้มันเยอะแล้วนะคะที่เรากินมาทั้งหมดเนี่ย
ที่รักว่า
ได้แล้วค่ะ บูธเนี้ยได้เปรียบมากเลยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ก็
เพราะอะไรนี่ไง
กลิ่นมันหอมโชย
ดึงคนเข้าร้านได้ง่าย
ไปดูตรงนี้ต่อหน่อยนึงค่ะเป็นไง นี่เป็นขนมอะไรคะ
ข้าวหลามขนมหม้อแกง
ข้าวหลามหม้อแกงค่ะอ๋อ ข้าวหลามหม้อแกงอุ้ยอุ้ยทุบทุบค่ะบาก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  แล้วก็จะมีหอยจ้อค่ะ
จอพี่จ๋า
บางแสนอ่ะ
มีให้เช่าพระด้วยนะคะ
น่าจะหมดงานแล้วนะคะเนี่ยฮะ
เรากลับมาที่ทางเข้าเหมือนเดิมแล้ว
โอเคก็เดี๋ยว
ไปซื้อรถ
ไปเอาขนมไทยเนาะ
ไม่ได้นะเนี่ย
นี่ของมาม่าใช่ไหมคะ
ใช่
เราจะได้กินกันแล้วค่ะ ยังไงครับมาม่า
นี่ช่อม่วงฝีมือมาม่ามาแล้วค่ะ
อ๋อจะกินของตัวเองหรือให้ป๊าป๊าชิมดีคะ
ให้ป๊าป๊าดีกว่าไม่ใช่มันร้อนมากเลยนะคะ
เหรอคะ
เพิ่งออกจากเตา
ไม่เป็นไรค่ะมา
ลวกปาก
มาม่าไม่ เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอ
โอ้ยชมฝีมือตัวเอง
ส่งผิดให้เกสกินบ้างอ่ะ
ไม่กิน
ลองดูไหม อร่อยนะ
อร่อย
อืม
คือเขาบอกว่าข้างในเป็นไก่หรือหมู
อืม
ผัดกระเทียมพริกไทยแต่ให้ปรุงรสให้ออกหวานนิดนึงให้มันแบบเป็นรสชาติเหมือนของทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคโอเค เดินจนจบงานเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากๆเลยแล้วก็อิ่มท้องมากเลยค่ะแถม
ไม่ได้อิ่
<laughs>
นะ
ม
ของกินเยอะมากค่ะ
แถมแบบว่าได้ซื้อกลับบ้านเพียบ
แขนใหญ่
เออ
เลย
ด้วย
ของอร่อยเยอะมากค่ะแขนใหญ่ด้วยโอ้ยตายแล้ว อ่ะ
แล้วถ้ามันน้องๆเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะก็อย่าลืมค่ะมาที่ลานน้ำพุชั้น1ห้างซีคอนสแควร์นะคะมาพบกับงานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
9 ถึง 19 มีนา
9-19 มีนาคมและที่สำคัญนะคะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เขามีการแสดงทุบหม้อข้าวอะไรนะกอบกู้เอกราชด้วยค่ะใช่จะเป็นยังไงก็มาลองเที่ยวดูนะคะวันละ2 รอบทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลากันไปก่อนบ๊ายบาย
อ๋อโอเคค่ะมาเที่ยวกันเยอะๆนะ โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย กายบ๊ายบายครับ กาย บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย